สวัสดีครับผมมาพบกับอึ่งฮะในช่วงไลฟ์สดวันเสาร์นะครับผมขออนุญาตครับนะฮะเพื่อนๆนะฮะที่เข้ามารับชมแล้วก็ แชร์ให้ผมนิดนึงนะฮะอ่ะผมขออนุญาตนะครับผมเจ้าของกลุ่ม เนาะนะฮะที่ เป็นเพื่อนกับผมนะครับไม่รู้เขาให้ผมแชร์หรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่ผมขออนุญาตแล้วนะ โอเคแชร์เลยนะฮะ อนุญาตให้ผม เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูรถนะฮะเข้ามาใหม่นะฮะบางตัวก็หลายๆท่านก็เคยเห็นนะฮะว่านะฮะ เพื่อนๆหรือว่าน้องๆเซลล์ผมเนี่ยไลฟ์ไปแล้วนะฮะเป็นบางส่วนแต่ว่าบางส่วนเนี่ยก็เอาไปเก็บเอาไปทำความสะอาดอยู่นะฮะไอ้ไหนที่มันอยู่ผมก็จะไลฟ์ให้นะครับผมอ่ะนะฮะเดี๋ยวผมพามาดูครับ เมื่อวานนี้ซื้อ Honda Accord เป็นเครื่อง 2.0 นะฮะเป็นตัวเทคนะฮะตัวเจน9นะฮะตัวนี้เป็นตัวเจน9เลย นะครับผมปี 14.17 ครับไม่วิ่งมา 80,000 กว่าโลรถสีขาวหัวน็อตไม่แกะไม่ขยับนะฮะทุกตัวเลยนะครับผมรถสวยมากๆเลยครับคันนี้ย้ำว่าเป็นตัวเทคนะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะฮะเป็นเครื่อง 2,000 นะฮะตัวเจน9นะฮะราคาครับฟังให้ดีเลยนะฮะ เอาเร็วไปไวนะครับผมใครทันก็ทันไม่ทันก็มีแค่คันเดียวนะฮะสำหรับตัวไฮบริดนะฮะ 739,000 ครับรับประกันไป2ปี 20,000 โลครับผมคันนี้นะฮะรับประกันไปครับ2ปี 20,000 กิโลนะฮะเดี๋ยวมาดูภายในหน่อยมานะครับผมคันนี้นะฮะเมื่อกี้เนี่ยผมได้ถ่ายทำนะฮะเพื่อที่จะเอาไปนะฮะทำ ลงใน YouTube ในรายการรถแซ่บเวอร์นะครับผมแต่ก่อนลง มารีวิวแล้วก็มาไลฟ์สดให้ก่อนเลยนะฮะตัวนี้นะฮะสภาพสวยๆเลยภายในเบาะดำนะครับไมล์เนี่ยวิ่งมา 88,000 นะครับตัวนี้ตัวเทคนะฮะหลังคาสลูปนะฮะแล้วก็ตัวมองกล้องนะครับผมมีให้ครบเลยนะฮะ ออปชั่นเต็มๆเลยหน้าจอใหญ่ นะครับผมตัวนี้นะฮะหัวน็อตไม่แกะไม่ขยับไม่มีถอดเดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดู ปุ๊บ มาแล้วครับผมเดี๋ยวมาดูกิโลไมล์กันนิดนึงครับนะว่าวิ่งมาเท่าไหร่ นะครับ ปึ๊บ มา 88,283 กิโลนี่ครับตัวนี้นะฮะออปชั่นแบบเต็มๆเลยรุ่นท็อปสุดนะเครื่อง 2,000 ท็อปสุดเครื่อง 2,000 นะไม่ใช่ท็อปเครื่อง 2.4 นะฮะตัวนี้นะฮะ มานุ่งมาหลังครบนะฮะสภาพมุ้งสภาพเบาะไมล์วิ่งมา 88,000 ครับ 739,000 ครับ Gen 9นะฮะตัวนี้เป็นตัว Gen 9นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ไฮบริดนะครับผมตัวนี้นะครับตัวท็อปสุดเลย นี่ครับใครอยากได้นะฮะจัดมา 739,000 ครับ ขอดูรอบๆคันหน่อยมาเร็วตากล้อง มาเร็วมาเร็ว นะครับ สวยครับคันนี้สวยเลย นะฮะใครมาแล้วนะฮะ ทักทายกันหน่อยครับผม นี่นะฮะ นี่ฮะตัวเทคมันจะมีมุมกล้องไฟด้านนี้นะเห็นป่ะนี่ฮะมันจะมีมุมกล้องนะฮะ กล้องตรงกระจกมองข้างด้านซ้ายหลังคาจะเป็นสลูปนะฮะแล้วลายล้อจะเป็นลายนี้นะฮะนี่ครับลายล้อของไฮบริดนะฮะจะเป็นลายนี้ นี่ครับ สวยมากๆครับคันนี้ครับน็อต ไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีขยับเลยอ่ะภายในสีดำสภาพนี่ผมตีให้เลยครับ 90% นะของความสวยครับแล้วราคาน่าโดนมากนะ 739,000 นะ 739,000 นะถ้าใครชอบก็จัดไปครับนะใครชอบก็จัดมานะครับใครดูทันบ้างนี่ สวยๆเลยครับ วันนี้รถเข้ามาใหม่ๆเมื่อวานนี้ก็มี Toyota Innova นะฮะเข้ามาใหม่นะฮะ Toyota Innova นะฮะแล้วก็จะมี Accord เหมือนกัน นะ Accord รู้สึกว่าจะเป็นปี 17 มั้งนะ17นะฮะ Accord สีเทานะผมแล้วก็มาอีกคันนึงก็จะเป็น Volvo นะครับเป็นตัว V40 นะฮะตัวเล็กนะฮะ V40 นะฮะราคา 799 ทั้งนั้นเลย นะ 799,000 นะฮะลองมาดูครับนะฮะลองมาดูเลยนะครับผมบอกเลยครับว่านะฮะรถเข้าใหม่รอบนี้นะฮะ ผมว่าเอาใจนะฮะถูกใจแน่นอนแล้วก็วันนี้ซื้อ SLK มานะฮะคันหนึ่งนะฮะ สภาพก็นะฮะเป็นธรรมชาติอยู่นะฮะยังไม่ได้เก็บงาน นะครับยังไม่ได้เก็บงานเป็นตัว R171 ครับสีดำ นะฮะ R171 สีดำตัวรอตเตอร์นะฮะ หลังคานะครับผมนี่ครับ ใครที่มองหารถเปิดประทุนนะภายในสีแดงนี่ครับ ก็สภาพก็ยังไม่ได้เก็บงานนะฮะเพิ่งได้มานะฮะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ปล่อยนะฮะให้ไปยถากรรมขนาดนี้นะครับผมก็เก็บงานให้อยู่แล้วนะเก็บงานให้อยู่แล้วนะฮะ นี่ได้มานะครับผมราคานะรู้สึกว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ 799,000 หรือ 899,000 เนี่ย นะฮะราคานะฮะดูอีกทีนึงฮะราคานะฮะ ราคาดูอีกทีนึงนะฮะนี่ครับเพิ่งได้มาเลยใครที่มองหารถนะฮะเปิดประทุน นะฮะอย่าง SLK ตัว R171 นะครับผมลองมาดูครับคันนี้สีดำภายในสีแดงเดี๋ยวผมมาสปาเดี๋ยวผมมาบริ้ว มาทำความสะอาดนะครับผมบอกเลยว่า คุณแย่งกันซื้อแน่นอนนะราคานะฮะ ราคา นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดดูแป๊บหนึ่งนะราคานะฮะ จะได้แบบชี้ชัดกันไปเลย นะเดี๋ยวชี้ชัดกันไปเลยครับว่าราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวให้รู้กันไปเลยครับนะฮะว่า SLK คันนี้ ราคา อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ คันนี้รถปี 05.06 นะฮะเป็นตัว Roadster นะครับผม SLK 200 ครับ NR 171 ราคานะผมตั้งไว้แล้วฮะ 799,000 นะฮะ 799,000 นี่ครับ สวยๆเลยครับใครมองหานะ R171 นะฮะคันนี้ภายในสีแดงนะฮะมีสีนะฮะฝากระโปรงนะฮะที่มันด้านนะครับผมอันนี้เกิดจากที่ว่ารถนะน่าจะตากแดดนะครับเดี๋ยวเรามาสปามาขัดสีให้นะฮะตัวนี้เดี๋ยวไปเก็บงานอีกเยอะครับนะฮะแต่ว่าให้ดูว่าเนี่ยนะฮะ ว่าสภาพที่ผมได้มานะฮะ รถ10 กว่าปีแล้วฮะก็ต้องมีดูแลบำรุงรักษากันบ้างแต่ว่าราคานะมันโดนใจนะฮะ ราคามันโดนใจเลย 799,000 นะฮะใครที่มองหาอยู่มานะฮะรายละเอียดผมเก็บงานให้หมดอะนะรายละเอียดผมเก็บงานให้หมดนะฮะ นะครับไม่ได้ปล่อยไปตามยถากรรมแบบนี้ นะไม่ได้ปล่อยไปแบบนี้นะฮะ ใครที่อยากจะได้มานะฮะทิ้งกลางกันเข้ามาครับ อ่ะเดินมาดูด้านหน้า วันนี้ก็จองไป3คัน นะวันนี้จองไป3คันก็โอเคเลยนะฮะวันนี้นะฮะ วันนี้ก็จอง Mazda นะ CX-5 นะฮะ นี่ครับ Mazda CX-5 นะครับผมตั้งแต่ที่ผมไลฟ์ไปนะฮะแล้วก็ลงราคาไว้อยู่ที่ 1,299,000 ครับ นู่นตอนนู้นนะฮะลูกค้าจองซื้อสดไปครับแล้วก็ ขาดไม่ได้เลยก็420นะฮะตัว เปิดประทุนนะฮะ420ตัว ดีเซลนะเครื่อง 2,000 ดีเซลครับตัวนี้นะฮะ นี่ครับ ก็มัดจำเรียบร้อยแล้วนะฮะมัดจำเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะเป็นกระบะอีกหนึ่งคันนะฮะเป็นไททัน นะฮะลงเมื่อคืนนี้ผมลงไว้ 399,000 เป็นตัว181แรงม้าพวงมาลัยแบบปาเจโร่นะราคานี่คุณจะหาที่ไหนรถวิ่ง 50,000 โลอ่ะ เป็นไททันพลัสนะบางท่านก็โอ้โหเสียดายมากๆเลยนะฮะพรุ่งนี้มาลุ้นกันนะว่าปอร์เช่คันนี้นะ ผมจะเอาจบหรือเปล่านะพรุ่งนี้นะฮะ นัดมา2เจ้าด้วยกันนะฮะนัดมา2เจ้าด้วยกันนะฮะพรุ่งนี้นะฮะเป็นตัว ปอร์เช่นะเคแมน นะครับผมเป็นตัว718ครับนะเป็นรถศูนย์ของ AAS นะฮะราคาตอนนี้ผมลงมา 4,699,000 ครับ นี่ครับพรุ่งนี้มาดูกันครับว่า พรุ่งนี้ใครจะกำนะฮะ ใช้เหนือกว่าคนอื่นเข้าไป นะฮะพรุ่งนี้นะฮะ นี่ครับ ราคานี่ผมบอกเลยว่า รถศูนย์นะพี่รถศูนย์นะไม่ใช่รถเกรนะฮะ ราคา 4,699,000 มาดูครับว่าพรุ่งนี้ ราคานี้นะฮะใครจะมัดจำก่อนกันนะพรุ่งนี้นะฮะแล้วก็ตัว Z4 วันนั้นเราไล่คู่กันไปใช่ไหม นะฮะแต่ว่าตัวนู้นมัดจำไปแล้วนะฮะยังเหลือนะยังเหลือ Z4 นะ ยังเหลือ Z4 นะฮะปี 2020 นะฮะตัว 30i M Sport นะฮะตัวนี้ นะ warranty 06 ปี 120,000 กิโลนะคันนี้นะครับผม เนื้อคู่อยู่ไหนเนื้อคู่อยู่ไหนรายงานด่วนเลยนะฮะนี่ครับราคาตอนนี้ผมกระดับมา3 ล้าน นะฮะตอนนี้ผมดับมา 3,299,000 ครับผมมั่นใจว่าผมถูกที่สุดอะ ผมมั่นใจว่าผมถูกที่สุดนะถ้าเป็นตัว 30i M Sport นะครับผมนะครับโฉม 2020 นะฮะ นี่ครับ เพราะว่าที่อื่นผมเช็คมาหมดแล้วนะฮะราคาตั้งนะฮะผมดัมไปเลยครับถูกกว่าทุกที่ 100,000 บาทครับ นะฮะผมดัมมาละผมดัมมาให้ละนะครับผมใครที่มองหาอยู่ก็อย่ารอนะฮะ วันนี้เดี๋ยวผมมาดู W212 หน่อยมานะวันนี้จะไลฟ์แบบสบายๆนิดนึงนะฮะไม่หักโหมเกินไปนะฮะ คอแห้งๆไงไม่รู้ นะครับผมตัวนี้นะฮะเป็น W212 ตัวนี้เป็นรถ grey market นะฮะตัวนี้นะฮะเป็นรถ grey นำเข้าแบบ 32 ตัวนี้ เป็น BENZ E 200 AMG ตัวนี้ส่วนใหญ่เนี่ย เราจะเห็นกันเนี่ยตัวเนี้ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นรุ่นนะฮะเริ่มต้นก็เป็นตัวคลาสสิก Elegant แล้วก็เอวังกาดถูกไหมฮะ W212 นะแต่ทำไมคันนี้มันเป็นคำว่า AMG แล้ว นะฮะทำไมคันนี้มันเป็น AMG แล้วเหมือนที่ผมเคยไลฟ์ไปคันหนึ่ง รู้สึกว่าคุณหมออยู่คลอง 13 นะซื้อเราไปใช่ไหม นะฮะสีขาวนะอันนั้นสีขาวนะฮะอันนั้นเป็น250นะ แต่นี้200แต่อันนี้200มาดูครับว่า AMG เป็นยังไงครับ นะฮะตัวนี้นะฮะ ไฟ daylight มาแล้วนะฮะไฟ daylight นะฮะมาแล้วนะฮะไฟ daylight มาดูล้อครับ ล้อเป็นล้อ AMG นะฮะล้อนะฮะ นี่ครับ ล้อเป็นล้อ AMG นะฮะนี่ครับ นี่ล้อ AMG เลยนะฮะของแท้นะครับ ไม่ใช่ว่าของเทียมนะฮะของแท้นะฮะ ล้อ AMG นะครับผมมาดูครับ นะฮะหลังคาฮะจะเป็นหลังคาแก้ว นะฮะหลังคานะฮะจะเป็นหลังคาแก้วทั้งใบเลยนะฮะสามารถเปิดได้ครับนะสามารถเปิดได้เลยตัวนี้นะฮะมาดูภายในครับนี่ครับอยากให้เห็นภายในครับ ว่าตัว AMG เป็นยังไงครับ นี่ครับตัวของคำว่า AMG ครับผมพวงมาลัยครับ นะฮะมันเปลี่ยนไม่ได้แน่นอนครับ พวงมาลัยนะฮะนี่ครับเป็น3ก้านชายล่างตัดครับอย่างที่ผมเคยบอกนะฮะนี่คือ AMG ครับตัวนี้จะมีเบาะลมพร้อมเลยนี่มาดูใกล้ๆนี่ครับเบาะลมพร้อมเลยครับ นี่ครับเบาะลมนะฮะไม่ว่าจะเป็นเบาะปีกข้างเบาะนะฮะดันน่องนะฮะเบาะบีบเอวนะฮะนี่ครับเบาะบีบเอวนะแล้วก็เบาะด้านหลังนะฮะนี่ครับ เบาะลมนะฮะนี่ครับมาให้พร้อมกับเบาะลมนะฮะ แล้วตัว AMG นะฮะนี่ดูเลย นี่ครับ นะฮะนี่ครับ นี่ครับ นี่คือ AMG นะฮะ แล้วที่สำคัญครับตัวนี้ เกียร์หายไปไหนตรงกลางเกียร์หายไปไหน ย้ายมาเป็นเกียร์คอแล้วครับ นี่ครับเป็นเกียร์คอแล้วนะฮะ นี่นะฮะ ใครที่มองหาเหนือกว่านะฮะ W212 นะฮะ นะตัวเหนือกว่าคำว่าเอวังกาศครับตัวนี้เป็น AMG แล้วเครื่องเสียงครับ Harman Kardon ครับผมมาแล้วนี่ครับเป็นเบาะนะไฟฟ้าคู่หน้า memory เบาะครบเลยตัวนี้ top เลยแล้วก็เบาะอุ่นเบาะเย็นมาเต็มเซ็ตเลยครับเบาะอุ่นเบาะเย็นหัวหมอนพับ park sensor นะฮะนี่เบาะอุ่นเบาะเย็นแอร์แบบแยกอิสระไมล์วิ่งมา140,000หน้าจอใหญ่ครับหน้าจอรองรับ navi นำทางเรียบร้อยแล้วนะฮะตัวนี้นะฮะ ราคาครับ 989,000 ครับ นะราคา 989,000 สภาพ คือเตรียมเงินมามัดจำผมได้เลยอ่ะนะถ้าคุณคิดว่าคุณหา W212 เหนือคำว่า A วังกาดนะฮะก็คือ AMG ครับ มาได้เลยครับผมคันนี้กำเงินมาจำมาได้เลยครับผมท้าเลยครับว่าไร้ที่ติครับคันนี้นะไร้ที่ติเลย เกียร์คอ AMG หลังคาแก้ว นะฮะหน้าจอเครื่องเสียง Harman Kardon นะเบาะลมนะฮะเบาะลมนะฮะเบาะปรับเย็นปรับอุ่นได้หมดนะครับผมตัวนี้นะฮะใครมองหาออปชั่นแบบเต็มเต็ม นะฮะมาหาผมเปิดฝากระโปรงสินะฮะ นี่ครับ คันนี้สวยมากครับคันนี้นะฮะสวยมากๆเลยนะฮะสวยมากๆเลยนะฮะคันนี้นะฮะ นี่ครับ มีแต่ดาวจมอันนี้ครับ AMG เลย นี่ครับ AMG เลย นะฮะอ่ะ นี่ นะฮะสภาพห้องเครื่องครับดูหน่อยมา นี่ครับสภาพสวยๆเลยครับ นี่ครับสภาพพร้อมส่งมอบ นะพร้อมส่งมอบให้เลยถามว่าราคาเนี่ย มันพอต่อรองได้ไหมต่อรองได้ครับ นะต่อรองได้นะฮะนี่ครับราคาพอต่อรองกันได้คุยกันได้ครับ นะฮะจัดไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่ครับจัดไฟแนนซ์นะฮะ ได้นะฮะไม่ต่ำนะฮะ 950,000 ครับผม ได้ 950,000 นะฮะนี่ครับ ตัวนี้สภาพวิ่งวิ่งมาเลย นะตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวหาเดินดูรถก่อน แป๊บหนึ่ง นะเดี๋ยวเดินดูรถแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวพาเดินดูครับ ทางด้านนี้ก็ นะจะเป็นโตต้าเวลไฟ ตอนนี้ราคาผมก็ dump ลงมาละนะ dump ลงมาเหลืออยู่ 2,199,000แล้วครับปี 15 ไมล์วิ่งมา 78,000 นะฮะ 78,000 นะฮะไมล์นะครับผมเป็นตัว 2.5 ZE ZG Edition นะฮะตัวนี้นะฮะเป็นรถเกมลักเก็ตนะฮะนำเข้าแบบ 32 สภาพสวยสุดเลยนะฮะผม มาพร้อมกับชุดแต่งนะฮะแล้วเมื่อวานนี้นะฮะ Fortuner ผมก็ไลฟ์ไปแล้วทีหนึ่งนะฮะ Fortuner นะฮะรถมันยังไม่ได้ทำความสะอาดรถมันยังไม่ได้ทำอะไรนะฮะ Fortuner นะฮะนี่ครับ ปี 2019 นะฮะ ตัวนี้ warranty ศูนย์นะฮะ ตัวนี้ warranty ศูนย์5ปี 150,000 โลนะตัวนี้นะฮะ เหลือ warranty เหลืออีก4ปีนะฮะ warranty นะเหลืออีก4ปีนะฮะ 999,000 ครับ นะ นี่ครับ Fortuner เครื่อง 2.4 ตัว V นะฮะ ขับ2ล้อ นี่ครับขับ2ล้อนะฮะ ปาเจโร่ครับ นะฮะไม่น้อยๆเลยครับปาเจโร่นะฮะตัวนี้เป็นตัว GT ขับเคลื่อนแบบ4ล้อ ตัว GT นะฮะ 859,000 ครับปี 2016 นะฮะตัวนี้นะฮะ นี่ครับแต่ได้ว่าขับ4นะฮะแต่ได้ขับ4นี่ครับสวยๆครับ อ่ะวันนี้ก็ลูกค้าก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะฮะเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาแบบ เยอะมากครับวันนี้นะฮะเยอะจริงๆนะวันนี้เราก็ประสบความสำเร็จไปจองไป3คัน นะฮะ3คันแต่ว่า อย่างว่านะฮะตอนนี้พนักงานเราเหลือน้อยครับนะฮะลาคลอดบ้างนะ เจ็บป่วยบ้างนะครับผมนะช่วงนี้นะฮะ มาดูครับอยากจะดันออกมากเลย Toyota Revo Rocco นะฮะ ตัวนี้ครับ Toyota Revo Rocco ครับ Open Cab นะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาไมล์วิ่งมา 60,000 กว่ากิโล ไมล์วิ่งมา 60,000 กว่ากิโลคันนี้ปี 2018 นะฮะ คันนี้ปี 2018 นะครับผมตัวนี้เป็นตัว Rocco นะฮะตัวยกสูงเลย นะครับผมเอาไป 559,000 เอา ราคาดำมาสุดโต่งละ 559,000 นะฮะใครอยากได้นะโตโยต้ารีโวร็อกโค เอาไปใช้เอาไปขนนะฮะนี่ครับ Rocco แท้นะฮะ Rocco แท้นะฮะ มาจัดไปครับนี่ครับ Rocco แท้ๆเลย นะฮะผมอ่ะ ไปฝั่งนู้นบ้างปะ นะฮะ ฝั่งนี้มันอับสัญญาณ ตามมานะตามมา อยากดูคันไหนก็บอกนะฮะ มาดูด้านหน้าดิ แถวหน้า แต่ก็เดินสาดไปนี่เลย โชว์ของหน่อยนะเดินสาดเลยนะฮะนี่ครับว่าผมมีอะไรบ้างนะนี่ครับ นะใครอยากดูคันไหนทักกิ้งกังมาเลย นะฮะไม่ว่าจะเป็น BENZ นะฮะคันขาวนี้ จะเป็น BENZ C300 ครับ ปี 14.15 1,199,000 นะฮะตัวนี้เป็น CLA 200 นะฮะตัวนี้ปี 2017 เชนแล้วนะฮะตัว AMG เครื่องยนต์ 2,000 ตัวนี้ 1,459,000 นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับ CLA 200 นะฮะตัวนี้ปี 2018 นะฮะ2018 1,359,000 สีดำนะฮะ มาพร้อมกับ C 300 Blue Tech Hybrid นะฮะ ตัวปี 15.17 ฝาท้ายไฟฟ้า นะฮะตัวนี้ 1,199,000 ครับ แล้วมาพร้อมกับนะฮะซีรีส์3ครับ320 ตัวนี้ ตัว Iconic พูดผิดตัว Iconic นะฮะตัวนี้ ปี 12.13 859,000 นะฮะตามมาด้วยซีรีส์5ปี 2013 ครับ เป็น 528i ตัว Luxury ปี 13 ยังไม่ LCI 999,000 ครับ ตามมาด้วย 116i ครับ ตัว M Sport นะฮะ ราคานะฮะ น่าจะดำแล้วมั้งราคา คันนี้น่าจะเป็นราคาพิเศษแล้วนะ ลองโทรมาถามราคาดูนะฮะ ปี 15 นะฮะ ตัวนี้ภายในเบาะแดง แล้วก็เป็นตัว X1 ปี 13 ครับ ตัวนี้นะฮะ ราคานะ ตัวนี้น่าจะดำลงแล้วนะฮะ ให้โทรมาถามดูนะฮะ ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวบอกราคาผิดอีกนะฮะ นี่ครับ บอกราคาผิดอะไรได้เรื่องทุกที ลูกค้ายืนยันเอาราคาผิดนั่นแหละ นะฮะก็จำเป็นต้องขายอะนะจำเป็นต้องขายนะต้องรักษาคำพูดนะฮะ มาดูนะฮะ Ford Territory นะฮะเอ้ยใช่ปะ มาดูซูบารุพูดผิด มาดูซูบารุนะครับผม ตัวนี้นะฮะ Forester นะฮะตัวซูบารุ Forester นะฮะตัวนี้ปี 16.18 นะฮะปี 16.18 นะฮะตัวนี้ เอาไป 599,000 นี่ครับ 599,000 ครับ ตัวนี้ Daylight แล้วนะฮะ Daylight แล้วนะฮะ Daylight แล้วนะฮะไม่ใช่สปอร์ตไลท์นะฮะรองจากโฉมใหม่ล่าสุดนี้นะฮะตัวนี้นะฮะ มาดู CHR นะฮะ CHR ตอนนี้ราคานะครับรู้สึกว่าผมจะปรับราคามา2คัน นะ2คันนะจะเป็นคันสีเทา กับคันสีดำ ส่วนคันสีฟ้า กับคันสีขาว ไม่แน่ใจ นะฮะว่าปรับหรือเปล่านะฮะแต่ผมมีให้เลือกนะฮะทั้งหมด4สีด้วยกัน นะ4สีมีสีฟ้า สีดำ สีขาวแล้วก็สีบรอนซ์เงินครับนะฮะมาได้เลยครับผมราคานะฮะ ทิ้งตัวสุดโต่งแล้วตอนนี้นะฮะ ราคานะตัวมิก คือตัวท็อป ตัวมิกนะตอนนี้ราคาอยู่ 759,000 มาเลือกเอาครับนะมาเลือกเอาเลยนะครับไม่มา 20,000 กว่าโลบ้างอันนี้ 20,000 กว่าโล อันนี้ 30,000 กว่าโล นะฮะนี่ครับมาเลือกเอาเลยครับ Honda นะฮะไม่ใช่ Honda Toyota CHR นะฮะนี่ครับมาเลือกเอาเลย นะราคาตอนนี้นะตัวมิกคำว่าตัวมิกเนี่ยมันเหนือคำว่าท็อปแล้ว นะ 759,000 บาทมาดูกัน
กึ๊บบอกว่าส่งงานยังเดือนนี้
ฮะ
กึ๊บบอกว่าเดือนนี้ส่งงานยัง
ใคร
ทักกึ๊บ
สกึบ โอ้วันนี้ไอหนึ่งได้ไปแล้ววันนี้ไอหนึ่งมาเฝ้าอ่ะ ไอหนึ่งได้ไปแล้ว จิโก้ได้ไปแล้ว นะ เนี่ยครับตามมา ตามมา โอ้ สวัสดีครับพี่ป๊อปซีวิกครับเข้ามาดูช้านิดนึงครับไม่เป็นไรครับพี่ พี่คือดวงใจของผมอยู่แล้วครับ นะน้องวิมมี่นะเป็นแอดมินให้นะสวัสดีครับพี่อัครพลนะฮะ บัลลังก์นะครับผมนะผอมลงนะครับหล่อขึ้นอุ้ยพี่ถ้าพูดอย่างนี้พี่มาเลือกเอาเลยครับพี่เดี๋ยวลดให้100,000 100,000เลยมาเลือกเอาครับผมนะ นี่ครับใครอยากได้ตามมานะฮะใครอยากได้นะราคานะผมดำลงหลายต่อหลายคันเลยนะอยากให้เข้ามาดูนะอยากให้เข้ามาดูไหลทีไรก็นะฮะดำลงดำลงดำลงนะฮะบางคันนี่ติดฝั่งติดคลองติดทะเลไปแล้วครับ นะบางคันนะอยากจะถอนทุนคืนไปซื้อคันใหม่มาอยากจะถอนทุนคืนไปซื้อคันใหม่มานะฮะเพื่อมาหมุนหน้าใหม่ๆให้นะฮะโอ้โหนะวันนี้นะ เดี๋ยวมาดูทางด้านนู้นบ้าง นะฮะ ใครเข้ามาดูไม่ทันบ้างก็นะฮะผมจะแพนไปเรื่อยๆนะฮะ แพนลงไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ก็ขายนะฮะนี่ครับ บิลลี่ครับนะฮะตัวนี้รถประมูลกรมศูนย์ครับ ตอนนี้นะฮะ ขายนะฮะตัวนี้นะฮะขาย นะขายนะตัวนี้นะฮะ นึกไม่ออกแล้วราคา 5,999,000อันนี้รถป่าแอดใช้อยู่อันนี้ตัว G30 530i M Sport 100 คันในบ้านเรา100 คันในบ้านเรา ผมตั้งราคาตั้งแต่ 2,799,000 ชั่วโมงนี้นาทีนี้ณบัดดาวเดี๋ยวนี้ 2,199,000 ครับ นี่ครับ ออปชั่นเหนือคำบรรยายครับท็อปสุดในตระกูลซีรีส์ 5 G30 ครับผมนี่ครับไมล์วิ่งมา 50,000 โลครับปี 2017 ครับผม นี่ครับ สวยๆเลยครับ แล้วก็เป็นตัวเอติมา 759,000 ครับตัวนี้ปี 09 ครับเอติมาไม่เคยติดแก๊สครับ คันนี้นะฮะ สวยๆเลยแล้วก็ โตโยต้านะฮะเอาผาดนะฮะตัวนี้ เป็นตัวไฮบริดรถศูนย์โตโยต้า ตัวนี้เป็นเปลี่ยนแบตเตอรี่ไฮบริดแล้วนะฮะไมล์ตอน 160,000นะฮะตอนนี้รถเข้าศูนย์นะฮะตั้งแต่วันแรกออกจากศูนย์ จนนาทีสุดท้ายที่มาขายให้กับเต็นท์ Breyton Sure นะครับนี่คือเข้าศูนย์ตลอดเลยนะฮะ ราคา1,069,000นะฮะ1,069,000เป็นตัว e-full นะฮะเป็นตัวท็อปสุดเลยแบบ full time นะฮะเบาะมิกกี้เมาส์นะฮะตัวนี้นะฮะ ในท้องตลาดขายกันอยู่นะโฉมนี้1,200,000 1,100,000 กว่านะฮะโฉมนี้นะผมเอา1,069,000นะ1,069,000มาดูโตต้านะฮะเวลไฟครับนะโตต้าเวลไฟคันนี้นะฮะปี 09 ครับ นะปี 09 เอาไป 979,000 ครับนี่ นะฮะที่อื่นไม่ที่อื่นนะโฉมเดียวกันเลย ขายกันอยู่1,50,000 1,90,000เอาไป เอาไป 979,000นี่ เป็นยังไงบ้างครับ ราคา นะฮะ สวยๆทั้งนั้นนะราคานะฮะ ตัวนี้นะพี่โชคก็จัดไปแล้วนะฮะ พี่โชคอยู่ที่สระบุรีนะฮะ นี่ครับก็ไปทำความสะอาดให้พี่โชคเข้ามานะฮะอันนี้ได้มาก็ไม่ได้รีวิวเลยนะได้มานะฮะลูกค้าเก่านะฮะพี่โชคอยู่สระบุรีนะฮะ request นะฮะว่าอยากจะได้เอาผ่าสั่งไว้นะฮะสั่งไว้พอดีได้มาขายไป2,90,000ครับนี่ครับปี 16.17 นะฮะนี่ครับปี 16.17 นะฮะ เป็นรถ grey นะฮะไม่ใช่รถศูนย์นะครับเป็นรถ grey market นะฮะ ขายนะฮะผมบอกเลยว่า ปี 16.11 ที่อื่นขายอยู่เท่าไหร่ ขายอยู่เท่าไหร่2.5 ล้านต้องมี ใช่ไหม2.2 ล้าน 2.3 ล้านต้องมีอ่ะ อันนี้2 ล้านกับ 90,000ครับนะครับปิดไปนะฮะกับพี่โชคนะฮะตอนนี้นะฮะสวยๆเลย ใครอยากได้รถสวยๆก็นะฮะกิ้งกังกันเข้ามานะฮะ นี่ครับอ่ะ วันนี้ก็รถไม่อยู่สักคันเลยอ่ะวันนี้ นะรถเข้ามาใหม่ๆนะฮะไม่อยู่เลยพวกวอลโว่นะฮะ พวกแอคคอร์ดนะครับผมแล้วก็พวกหลายๆคันอยู่นะผมได้เข้ามานะรถไม่อยู่นะรถนะเอาไป ส่งไปทำความสะอาดนะฮะเพราะว่าทีมงานบิ้วไม่ไหวเลยนะบิ้วไม่ไหวเลยตอนนี้นะครับผมนะฮะ ก็อยากให้ทุกท่านนะ ถ้าอยากจะเห็นเดี่ยวๆนะผมคืออยากให้วิดีโอคอลมาคุยกับเซลล์เลยแล้วให้เซลล์เนี่ยพามาถ่ายเป็นวิดีโอคอลให้ดูแต่ละคันละคันละคันเลยนะฮะอันนั้นคือคุณโอนมัดจำมาได้เลยนะเชื่อมั่นได้เลยนะว่าไม่ใช่แก๊งต้มตุ๋นแล้วก็มาดูหัวน็อตทีละหัวเปอร์เซ็นต์นะฮะให้เขาตีเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เลยว่ารถนะสภาพเป็นยังไงอะไรแบบไหนบ้างนะฮะ นี่ครับ วันนี้นะฮะ คงจะเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน เนาะวันนี้นะฮะ ก็รถใหม่ๆไม่อยู่นะเดี๋ยวรถมาเดี๋ยวผมมาชดเชยให้นะครับวันนี้ก็จะมี Honda Accord นะฮะตัว Gen 9นะฮะตัวนี้เครื่อง 2,000 นะครับผมตัวเทคครับไฮบริดนะฮะตัวนี้ 739,000 ไมล์ 88,000 นะฮะราคานี้ท้องตลาดผมว่าหายากอะตัวเทคนะตัวเทคนะท็อปเครื่อง 2,000 นะท็อปเครื่อง 2,000 นะ นี่ครับไมล์ 88,000 14.17 นะฮะ 14.17 นะฮะ คันนี้นะครับ ใครอยากได้มาเลยหัวน็อตไม่แกะไม่ถอดไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะฮะคันนี้นะฮะรถประวัติดีใช้ดีมากๆครับนะฮะน้องวิวตากล้องนะครับผมเป็นคนลองขับมานะฮะถ้าไม่ดีก็ติเขาได้ครับนะฮะคันนี้นะฮะใครอยากได้ก็กิ้งกังเข้ามาวันนี้นะอึงนะต้องพอไว้แค่นี้ก่อน นะฮะเหนื่อยมากเพราะอากาศร้อนจริงนะนี่ครับ เต็มตัวเลย นะครับผมเดี๋ยวรถใหม่มาเดี๋ยวผมนะฮะ มานะเอามาจอดเรียงแล้วก็เดี๋ยวผมรีวิวให้แล้วก็เดี๋ยวผมไลฟ์สดให้เลยนะวันนี้ก็รถเข้าใหม่ก็มีแปลกๆตาก็มี 1 2 3 4 4 คันเนาะที่พาไปดูใครดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังนะฮะหรือว่าเข้าไปติดตามใน YouTube ของผมนะฮะในรายการรถแซ่บเวอร์นะครับ YouTube นะฮะพิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยครับนะรถแซ่บเวอร์นะครับผมพิมพ์ได้เลยครับเจอของผมได้เลยแล้วก็เข้าไปกดติดตามด้วยวันนี้อึงลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ